ทำเป็นพวกโอลิมปิกเลย ทำเป็นพวกโอลิมปิกเลย ยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มไม่ออกเลยเว้ย ไปกินยาอีกเหรอ โอ้หน้าใหม่ๆเยอะเลยนะ
เรียบร้อย
นั่งให้เรียบร้อยการบู
เดี๋ยวก่อนที่พระสงฆ์จะมานะก่อนที่จะเข้าพิธีทางศาสนาเรามีการฉลองต้นเทียนเขาเรียกว่าการฉลองต้นเทียนนะต้นเทียนสองต้นนี้เป็นของพวกเราทุกคนนะตั้งแต่น้องป.1 ถึงพี่ป.6 ต้นสูงนั้นนะก็เราช่วยกันคนละมือปักคนละช้อนคนละช้อนนะครับแล้วเราก็เอาแบบออกไปแล้วได้อย่างนี้ที่มัธยมเขาก็หล่อมาด้วยหนึ่งแท่งนะถึงต้นใหญ่ข้างๆของเราต้นเท่ากันนะแต่ของที่อยู่กับโรงเรียนเราเนี่ยอยู่บนฐานที่สูงกว่านิดนึงก็เลยดูว่าสูงกว่านิดนึง นะครับวันนี้พี่มัธยมก็มาหล่อร่วมด้วยกับพวกเรานะ มีการแสดงเพื่อฉลองต้นเทียนสองชุด อยากชมไหม ถามก่อน อยากจะชมของพี่มัธยมหรือของประถมก่อน อ่ะเดี๋ยวถามน้องป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ใครอยากชมพี่มัธยมก่อนตบมือ เอา ชูมือก็ไม่ดังสิ เอาไหมเอาตัวลอง ใครอยากจะชมของ น้องประถมก่อนตบมือ อ่ะเข้ากันเลยแสดงพร้อมกันเลยคนละเวที อ้าวก็ตบมือทั้งสองอย่าง ฟังอีกครับ เงียบเงียบฟังเสียง ปรบมือเข้าจังหวะด้วยครับ
ทางนู้นเยอะๆหน่อย ทางนู้นเยอะๆหน่อย ไปไม่ถึง ทางนู้นเยอะๆหน่อย
อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ อาราธนาศีลพร้อมๆกันนะครับมยังพันเต วิสุงวิสุงราคณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต สุงวิสุงรักนัทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
พร้อมๆกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสร
นั่งลงเร็ว
เสียงตบมือไม่มีเลยตบมือแรง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าอย่า มีข้างนอก ที่จะใส่พระ
การทำบุญจะได้บุญก็เมื่อเราตั้งใจเนี่ยนะ ถ้าเราคุยเนี่ย สิ่งที่ได้กลับไปเราคือบาปเลยนะ ตอนนี้เรามาทำบุญตั้งใจนะครับ น้องเปรมนะเรียบร้อยเลยครับ วันนี้เราคนเยอะนะครับ คงจะกราบพระลำบากเดี๋ยวกราบลงไม่ต้องลงหมดตัวก็ได้นะ คนเราเยอะขึ้นนะครับ เอาละครับ ทุกคนพนมมือ กล่าวคำบูชา